ขัวข้ามแม่น้ำงึมเหมือนกันนะเจ้าแล้วแม่น้ำงึมจะไหลลงทางฝั่งขวาว่าเป็นปากแม่น้ำงึมที่ไหลลงแม่น้ำโขง ทองนะเจ้า แต่ว่าอันตรงขัวจริงๆนี่
ถึงบริเวณ ไร่ฟาร์มภูตะวันนะครับ เป็นโครงการที่เตรียมในการ ปลูก เมลอน
ประธานเนาะทางท่านไก่เพชรและเอื้อยดารุณี ซึ่งพวกข้าพเจ้ามีความยินดีหลายเนาะ <coughs> ที่ ได้ต้อนรับแขกที่มีเกียรติเนาะทางฝั่งอ้ายน้องเขาก็คือฝั่งไทยเนาะนี่ก็คือเขาจะมีการ presentation ก่อนสำหรับเกี่ยวกับฟาร์มภูตะเวนของเขาซึ่งเขาจะมีผู้บรรยายก็คือฟาร์มนอกของเขาคือเป็นฟาร์มทางออร์แกนิกและต่อจากนั้นยังมีการเข้าเที่ยวชมวัดส่วนของการตลาดเพิ่น present เกี่ยวกับบท presentation ของฟาร์มภูตะเวนของพวกเขาก่อน
สวัสดีครับ <laughs> My name is Arai. I'm a Japanese staff in DPS Group company. Sorry, I cannot speak Lao and Thai language. So today I presentation in English easily. <laughs> I start farming in here in 2012. Firstly, the farming is a little easy cultivation. And next year, January, we grand open Putawen Farm business. This Putawen Farm business is not only farm. Next, in this farm, and we start training northern of Laos. We have such farm. In our farm, we can harvest melon, cherry tomato, cucumber. And this is our growth of farming. This is our vision of this farm. And in near future, we want to open the
ต่างด้าวแต่ละทานได้ นอกจากนั้นเนาะเขาก็ยังมีทั้งฟาร์มที่เป็นลักษณะคือไขมันต่ำ เขามีการผสม ประสานเลือกมีการใช้สูตรผสมเนาะ
March in this year.
อืม
<laughs> I'm in charge of marketing this company.
โซนนี้เราก็จะทำเป็นสถานที่สำหรับปลูกดอกไม้แล้วก็เป็นที่ถ่ายภาพนะครับ
ตายแล้ว
มีผลผลิตยังตอนนี้
มีรอบนึงแล้ว
มีไปรอบแล้วขายที่นี่เท่าไหร่
แม่
ลูกละเท่าไหร่
เราขายเป็นกิโลนะ
โลละเท่าไหร่
มันจะทึกอยู่ประมาณเท่าไหร่เนาะเคยมีแต่จัดส่งไปนะ
มีคนมารับ
ไปขายบางส่วน แต่บางส่วนเขาก็ยังอยู่ในโรงเพาะกล้า
น้ำมาจากไหน
อ๋อเราจะมาจากทางนั้นมีอ่างน้ำ
ใช่อย่างตอนนี้
เราก็ใช้
พูดไปไหม
เราก็ใช้ยาอะบาปิน แล้วก็มันมีกระสุนเจ้าเอามาให้ใช้บอกส้มผลไม้มันป้องกันเสื้อของจะที่ป้องกัน
เคยยังไม่รู้จักเคยโดนไหม
ถ้าเห็นลักษณะเป็นโรคตัดออกเลยครับ
ฟังรู้เรื่องอะไร
ตัดออกแล้วห้ามมาทิ้งไว้ใต้โคนอีกเด้
บ่ต้องไปเสียดาย
โคนตรงนี้ไปไกลพาไปขอไปฝังแล้วแต่ว่าออกไปหมด
เพ
ราะว่าเป็นแรงร่วม
ให้มันเป็นแปลนให้มันโล่งๆทำให้จบเลยต้นเนี้ย
ไม่ใช่เราตัดข้างๆเวลาคนเจ็บ
ตัดเอาไว้นี่ก่อนแล้วอย่าลืมมาออกไปทิ้ง
แผลไหนด้านที่เราเอาคมมีดลง
อันนี้คือกองหนุนครับกองหนุน
พื้นเมืองแก
ตัดออกหมดครับ
ศึกษามา2 คืนแล้วครับศึกษา2 คืน
ตัดออกเลยเขียนเลยกิ่งซ้อนออกกิ่งดีก็ไปในออกบางคนที่เห็นมันกินเอากิ่งแบบนี้ไว้วันนี้ยิ่งดีเพราะเวลาเราปลูกไปจะมี
อันนี้เป็นชุดแรกที่เขาเริ่มทำครับ
นี่แต่พยายามถ้ามันเป็นเอาออกเลยเอาไว้เด็ดขาดไปถ้าเป็นให้มันจะชิดกันมาเลยมันกระแทกกันเลยติดผ่านติดกันเลยมันระบาดรู้ว่ามีสาร copper ที่พ่นออกแล้วเป็นสีม่วงๆนะถ้าแทงทะลุมายกไม่ขึ้นแล้วโอ้
ผมวิชาการ
อืม
ลองหนึ่งมันมี 11 โล
ลูกพี่ตายหมดตัวเลย
มันมี11 โล
ต้องใส่
ละลายในน้ำ
ดอกตัวผู้
มาเอามาสาธิตมา
ใส่คือดอกตัวผู้
จะไม่มีหมากตีออก
ตีออก
เอาเฉพาะมันเห็น
กับผสมพันธุ์กับตัวแม่เนาะ
ข้อที่
เท่าไหร่
ข้อที่7
ข้อที่7แม่นว่าอันนี้
เนาะ
ใส่ลงไป
เอาไปบี้ เอาไปแตะๆ เองครับ
ก็มันบ่ติดเด้
เออ มันติดที่ไหน
ต้องติดครับ
ต้องติดใช่ไหม
บ่ติดบ่แม่นฝีมือ
บ่เผื่อเลยบ่
บ่เผื่อครับ
หมายว่าทีเดียวเลย
ทีเดียวเลย
100% ดอกเดียว
คนบ้างอะไร
เลือกตัวผู้พอดีกับตัวเมียพอดีก็ได้ เออ ตัวเมียพอดีตัวผู้ เออ ไม่เว้าเรื่องตัดยอด
85 วัน เก็บ เก็บ
85% ความหวานทำไง
เออ เปอร์เซ็นต์ความหวาน
ใช้ปุ๋ยอะไร
ใช้ปุ๋ยอะไร
ดัน
เริ่มผูกเริ่มตัดยอดตอน
ผมเองนะ มันต้องมีสถานีจ่าย มีคอมพิวเตอร์ มีอะไร ตัวนี้มันไม่ได้ตั้งเวลา
เต้ไปไหนล่ะ
หัว
มีเขาไปหมดแล้ว
พันธุ์หยัง
ตัวนี้เป็นงัวพื้นเมือง งัวลาด งัวลาด
แล้วขุนยังไง
เริ่มขุนอายุงัวนี่ปี 52 ปีครับ แล้วก็ย่างนี่เปีย ผสมกัน คือ
สาเหตุที่ขุนนี่เป็นเพราะอะไร เนื้อ ในเปอร์เซ็นต์เนื้อมันจะมีอะไรบ้าง
เนื้อมันจะเนื้อมันจะขึ้นมา
อ๋อ หลังจากผสมพันธุ์แล้ว อันนี้ตัวขยายพันธุ์มานี่
ผสมพันธุ์ติดมาเป็นมา
แยกมานี่ แล้วตัวแม่พันธุ์ พ่อพันธุ์
นั่นอายุ 3 เดือนเท่าไหร่
อัดข้างๆ ปาก
โอ้
ขวดได้เหรอ นี่ล้อเรือบ่
เชิญเลยนะครับ คันนี้นั่งได้ประมาณหกท่านนะครับ เชิญเลยครับ
ผมว่าเหมือนหญ้าอียุบ
บ่แม่น
แม่น บ่แม่น
ผมว่าอียุบ
เออ